นี่ครับเกล็ดน่ารู้นะครับชุดดำนะครับของรุ่นเครื่องสีนะครับเจ็ดสี่สามห้า เจ็ดแปดห้าห้า เจ็ดแปด เอ็กซ์ เอ็กซ์ ทุกอย่างนะครับไม่ได้ว่าเป็นเครื่องไทยก็เหมือนกันนะครับพวกสี่สี่เจ็ดศูนย์ สามสามเจ็ดศูนย์หรือว่าสี่สี่เจ็ดห้านะครับลูกชุดดำนะครับมันมีสองแบบนะครับครับดูจากตัวนี้นะครับตัวล้าง พี ซี อาร์ นะครับจะมีสองส่วนนะครับรุ่นนี้จะใช้กันไม่ได้นะพี่ตัวล้าง พี ซี อาร์ นะครับจะใช้กันไม่ได้นะครับคุณสมบัติของตัว พี ซี อาร์ นะครับตัวนี้ไว้สำหรับล้างชุด พี ซี อาร์ ตัวนี้นะครับให้สะอาดนะครับจะมีผลเรื่องภาพครับถ้าตัวล้าง พี ซี อาร์ ไม่ดีนะครับจะทำให้ภาพอ่ะเป็นขี้กากนะครับหรือว่าภาพไม่เต็มภาพไม่สวยภาพด่างนะครับตัว พี ซี อาร์ ก็มีอยู่สองรุ่นนะครับรุ่นแบบเต็มนะครับแบบนี้แบบเต็มกับอีกรุ่นหนึ่งเป็นแบบเกลียวนะครับมันจะใช้โครงตัวนี้ครับจะใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับโครงนี้ครับตัวบูทตัวนี้ครับจะใช้กันไม่ได้นะครับพี่ๆท่านใดหรือว่าช่างท่านใดนะครับลูกค้าท่านใดนะครับซื้อต้องดูตัวนี้ให้ดีนะครับถ้าเป็นรุ่นเกลียวนะครับเพราะแกนมันจะใหญ่นะครับดูสังเกตนะครับตัวนี้นะครับแกนตัวนี้นะครับจะใหญ่นะครับใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะครับ จะเอาตัว เต็มมาใส่ตัวเกลียวนะครับดูครับมันจะหลวมนะครับ และทำให้มันหลุดนะครับนี่ นี่แขว่งนะครับนี่หลวมนะครับดู นี่ นะครับ แล้วจะหลุดนะครับดูแขว่งนะครับเนี่ย ตัวนี้จะแขว่งนะครับเนี่ยตรงชุดนี้ตัวนี้ นะครับ พอเนื่องจากตัวบูทตรงเนี้ย นะครับโดนบังคับด้วยตัวแกนนะครับตัวแกนนี้ นะครับนี่นะครับแกนเล็กแกนใหญ่นะครับ อ่าลองดูของเขาเองนะครับดูนะครับ นี่ ครับแน่นเต็มนะครับไม่ขยับขยับได้น้อยครับเห็นไหมครับ นะครับ มีผลเรื่อง ทำให้ดำหนืดนะครับแล้วภาพมาไม่ค่อยสวยนะครับเป็นร่อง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 เป็นคลื่นคลื่นนะครับ ส่วนตรงนี้เอาเกลียว มาใส่กับชุดเต็ม ดูนะครับเกิดมันจะใส่ได้ไหมดูนะครับ มันใส่ไม่ลงนะครับเห็นไหมครับนี่ นะครับเนี่ยใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าเรายิ่งยัดเข้าไปนะครับมันทำให้ดำหนืดนะครับ และภาพมันจะกระตุกครับภาพหนืดแล้วพวกภาพเบลอครับ อ่านี่เส้นไม่ทับกันนะครับตัวนี้แหละครับมีปัญหาครับตัวนี้นะครับ บูนี่เลยนะครับ อ่าสังเกตดูนะครับถ้าพี่ท่านใดดูนะครับเวลาจะสั่งซื้อนะครับ บอกบอกลูกบอกเจ้าเอ่อบอกทางร้านนะครับว่าเป็นแบบเกลียว หรือว่าแบบเต็มนะครับ ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วสั่งซื้อนะครับ ถ้าเป็นแบบเกลียวต้องบอกว่าแบบเกลียวนะครับถ้าแบบเต็มต้องบอกแบบเต็มนะครับเป็นเกร็ดน่ารู้นะครับบางทีลูกค้าซื้อไปแล้วใช้ไม่ได้นะครับนี่คือจะแยกออกมาให้เห็นนะครับมันใช้ไม่ได้เพราะอะไรนะครับดูนะครับอ่าใครที่ได้ลูกค้าซื้อไปได้ประโยชน์จากตรงนี้ก็เอานำไปใช้กันนะครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ